สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร 0 2777 8888 หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ สร้างบ้านกับโฟพัฒนาในงานโฟพัฒนาโกลเด้นวีคโทร 029403789 งานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ 17 วันที่ 27-30 มิถุนายนนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
มาค้นพบตัวตนสู่ความสำเร็จที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
กลับมาช่วงเศรษฐกิจนะครับมาติดตามความเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นไทยนะครับที่ยังคงเจอแรงขายจากนักลงทุนต่างชาติอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
วันนี้ตอนเช้าเนี่ยนักลงทุนอาจจะตกใจนะครับเพราะว่าดัชนีนั้นปรับตัวลดลงไปเกินกว่า 80 จุดด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยก็มีแรงซื้อตีกลับขึ้นมานะครับ
ค่ะ
มาปิดติดลบลงไป 30 จุดนะครับดูแล้วภาวะตลาดหุ้นแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวติดตามจากคุณเทพกิจฉัตรสุริยาวงศ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หุ้นไทยวันนี้ผันผวนอย่างหนักนะครับ จุดที่ลงลึกมากที่สุดนะครับลดลงไปกว่า 81 จุดนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดก็ลดลงเหลือเพียงแค่ 30 จุดตอนปิดตลาดนะครับ วันนี้นะครับแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติกลับเข้ามาแล้ว หลังจากที่ขายสุทธิไปติดต่อกัน 8 วันทำการครับ วันนี้หุ้นไทยนะครับจุดที่ลงลึกมากที่สุดนะครับลดลงไป 81.52 จุด โดยปรับลดลงไปอยู่ที่ 1,351.95 จุดนะครับก่อนที่จะกระตื้อขึ้นมานะครับราวกับปาฏิหาริย์เลยครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าปิดตลาดนี่มายืนเหนือ 1,400 จุดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาปิดตลาดอยู่ที่ 1,403.27 จุด ลดลงมาเทียบจากเมื่อวานนี้นะครับ 30.20 จุด มูลค่าการซื้อขายวันนี้ค่อนข้างหนาแน่นครับ 85,178 ล้านบาท แล้ววันนี้ครับนักลงทุนต่างชาติก็ซื้อสุทธิกลับมาแล้วนะครับ 1,394 ล้านบาทครับ หลังจากที่ช่วงครึ่งวันเช้าหุ้นไทยดิ่งลงอย่างหนักนะครับ ก็ทำให้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยต้องออกมาแถลงข่าวด่วนนะครับ โดยกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจรัมพรโชติกเสถียรนะครับได้พูดถึงสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยขณะนี้นะครับบอกว่า ดัชนีหุ้นไทยที่ปรับตัวลึกที่สุดระหว่างเทรดในช่วงเช้าถึง 5% ตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ทำหนังสือชี้แจงถึงกระทรวงคลังและแบงก์ชาติได้รับทราบแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีการหารือในกรณีพิเศษ และก็ยังไม่จำเป็นถึงการตั้งกองทุนพยุงหุ้นนะครับเพราะสาเหตุที่หุ้นไทยปรับลงแรงก็เป็นไปตามทิศทางของภูมิภาคเอเชียด้วย ถ้าหากว่าดูดัชนีนะครับตั้งแต่เมื่อช่วงวันที่ 21 พฤษภาคมนะครับเป็นจุดที่สูงสุดของปีนี้นะครับอยู่ที่ 1,649.77 จุดนะครับตอนนั้นนะครับมูลค่าตลาดรวมหรือว่า Market Cap อยู่ที่ 14.09 ล้านล้านบาท ถึงปัจจุบันครับคุณผู้ชมครับเทียบกับจุดต่ำสุดของวันนี้ 151.95 จุดนะครับเท่ากับว่าภายในแค่ไม่กี่สัปดาห์นะครับประมาณ 3 สัปดาห์หุ้นไทยร่วงลงมาแล้ว 297.82 จุดนะครับหรือว่าประมาณ 18.05% นะครับและถ้าดู Market Cap ที่หายไปนะครับถ้าเทียบถึงวันนี้นะครับ Market Cap อยู่ที่ 11.6 ล้านล้านบาทหายไปแล้วนะครับใน 3 สัปดาห์ ถึง 2.46 ล้านล้านบาทนะครับและนักลงทุนต่างชาติก็มียอดขายสุทธิสะสมอยู่ที่ 55,000 ล้านบาทนี่ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับที่อาจจะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับว่าจะส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเรายังไงบ้างนะครับแต่ก็ยังดีที่วันนี้ต่างชาติกลับมาซื้อสุทธิแล้วนะครับ กลับมาที่เรื่องของโครงการรับจำนำข้าวกันบ้างนะครับวันนี้มีแนวคิดจากรองนายกกิติรัตน์นะครับให้ปรับลดราคารับจำนำลงมานะครับแม้ว่าในช่วงเย็นที่ผ่านมาที่มีการประชุมกขช.ยังไม่มีข้อสรุปนะครับแต่ดูแล้วมีท่าทีความเป็นไปได้ครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังกิติรัตน์แน่นอนนะครับบอกว่ารัฐบาลอาจจำเป็นต้องปรับราคาโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ราคาข้าวในตลาดโลกซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถดำเนินการได้หากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปนะครับ และวันนี้นะครับแม้ว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือว่ากขช.จะไม่มีการนำเสนอเรื่องนี้ในที่ประชุมนะครับแต่ดูแล้วมีความเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่า จากข้อมูลต่างๆนะครับรวมไปถึงตัวเลขการขาดทุนของโครงการนี้นะครับที่วันนี้แม้ว่ายังไม่มีออกมาจากที่ประชุมกขช.นะครับแต่จากการประเมินจากหลากหลายหน่วยงานก็ทำให้เห็นชัดเจนนะครับว่าถ้ายังยืนยันหลักเกณฑ์เดิมต่อไปอาจจะส่งผลต่อการขาดทุนของรัฐบาลในอนาคตนะครับ ขณะที่รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลนะครับบอกว่ารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับวราเทพรัตนากรซึ่งได้รับมอบหมายจากนายกให้เข้ามาดูแลโครงการนี้นะครับได้สั่งการให้กระทรวงพาณิชย์และธกส.ไปรวบรวมข้อมูลโครงการรับจำนำข้าวเปลือกในอดีตที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะหลักเกณฑ์การรับจำนำข้าวทั้งปริมาณข้าวนะครับและก็วงเงินของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการรวมถึงการกำหนดราคารับจำนำเพื่อเป็นข้อมูลกรณีที่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ของโครงการนี้นะครับ ซึ่งจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งวันจันทร์ที่ 17 มิถุนายนนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะมีข้อยุติออกมาแล้วนะครับ และหลังจากที่มีข้อเสนอของการปรับลดราคารับจำนำข้าวนะครับก็มีมุมมองออกมาจากนักวิชาการจาก TDRI ครับที่บอกว่าการปรับลดราคารับจำนำข้าวอาจจะส่งผลทำให้การขาดทุนของรัฐบาลน้อยลงครับ ผู้อำนวยการวิจัยด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI นะครับดร.สมชายจิตสุชนบอกว่ากรณีที่รัฐบาลเตรียมปรับรูปแบบการรับจำนำข้าวด้วยการปรับลดราคาลงมานะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะทำให้ต้นทุนในการรับจำนำข้าวน้อยลงและก็จะมีผลให้ระดับการขาดทุนโครงการนี้ลดลงด้วยนะครับแต่จะต้องขึ้นอยู่กับราคาที่รัฐบาลระบายข้าวออกไปถ้าหากว่ายังมีราคาต่ำอันนี้ก็บอกว่าก็คงจะไม่ได้ช่วยให้ผลขาดทุนนั้นดีขึ้นมาได้เลยนะครับ ขณะที่อีกหนึ่งมุมมองนะครับมาจากหม่อมอุ๋ยครับหม่อมราชวงศ์ปรีดีาธรเทวกุลนะครับที่บอกว่าการลดราคาจำนำข้าวอาจจะไม่ได้ช่วยการแก้ไขปัญหาการขาดทุนนะครับเพราะว่าเป็นการแก้ไขที่ไม่ตรงจุดหลังจากที่ก่อนหน้านี้เสียค่าโง่ไปหลายจุดแล้วนะครับ อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังหม่อมราชวงศ์ปรีดีาธรเทวกุลนะครับบอกว่าเรื่องของการปรับลดราคารับจำนำข้าวของรัฐบาลนะครับ ถ้าหากว่าเกิดขึ้นจริงก็ไม่น่าจะใช่วิธีการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องเพราะว่าขณะนี้เงินที่ใช้ในโครงการส่วนใหญ่ใช้กับค่าใช้จ่ายส่วนอื่นๆนะครับไม่ใช่เงินที่จะไปจ่ายให้กับเกษตรกรโดยตรงนะครับ จากผลการขาดทุนที่ประเมินแล้วว่าจะเกิดขึ้นประมาณ 200,000 ล้านบาทจริงๆแล้วดูเหมือนว่าชาวนาจะได้เงินเพียง 80,000 ล้านบาทเท่านั้นเองโดยได้แค่ค่าส่วนต่างระหว่างราคารับจำนำกับราคาตลาดขณะที่อีก 120,000 ล้านบาทไปเสียกับค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับอย่างเช่นดอกเบี้ยเงินที่รั่วไหลลายทางนะครับแล้วก็ค่าเสื่อมของข้าวที่เกิดขึ้นจากการที่รัฐบาลอุตริเอาข้าวมาเก็บไว้เองแล้วขายไม่เป็นนะครับซึ่งมูลค่าที่เสื่อมราคาในช่วง 4 ปีก็จะเป็นเงินรวมกันถึงประมาณ 100,000 ล้านบาทด้วยนะครับ ขณะที่ตัวเลขการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวนะครับที่มีข้อถกเถียงอยู่ว่าตกลงแล้วรัฐบาลจำนำข้าวไปเท่าไหร่นะครับเหลืออยู่ในสต็อกเท่าไหร่และขาดทุนจากโครงการนี้เท่าไหร่กันแน่นะครับหม่อมอุ๋ยบอกนะครับบอกว่าจริงๆแล้วข้อมูลเหล่านี้กระทรวงคลังได้เปิดเผยอย่างเต็มที่แล้วก็มีการเก็บตัวเลขอย่างเป็นทางการอยู่แล้วนะครับแต่ที่ผ่านมาไม่มีใครไปล้วงเอาข้อมูลมาและข้อมูลนี้จริงๆแล้วก็เผยแพร่ไปอยู่ที่หนังสือพิมพ์หลายฉบับแล้วนะครับแต่ทำไมรัฐบาลกลับไม่รู้เรื่องนี้เลยนะครับ ขณะที่ผลสำรวจของนิดาโพลนะครับที่ไปสำรวจความคิดเห็นประชาชนนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับบอกว่าอยากให้รัฐบาลนะครับเปิดเผยข้อมูลของโครงการรับจำนำข้าวครับ นิดาโพลนะครับเปิดเผยบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่ 92.95% นะครับเห็นว่ารัฐบาลควรเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผลการดำเนินการของโครงการรับจำนำข้าวเพื่อความโปร่งใสนะครับ มีเพียงแค่ 3.84% เท่านั้นนะฮะที่บอกว่าไม่ควรเปิดเผยเพราะเชื่อว่ารัฐบาลทำงานด้วยความโปร่งใสอยู่แล้วรัฐบาลให้ราคาจำนำข้าวเป็นที่น่าพอใจและไม่ต้องการให้เกิดความขัดแย้งนะครับ ส่วนเรื่องของตัวเลขการขาดทุนนะครับที่มีการประเมินว่าอาจจะขาดทุนสูงถึง 260,000 ล้านบาท ผลโพลนะครับบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่ 37.71% เชื่อว่าขาดทุนจริงนะครับ เพราะว่าการรับจำนำข้าวในราคาที่ค่อนข้างสูงเมื่อเปรียบเทียบกับราคาตลาดแต่ตอนขายกลับขายได้ราคาต่ำกว่าที่มีการรับจำนำและก็มีข้าวลดสต็อกจำนวนมากนะครับรองลงมานะครับ 38.50 บอกว่าไม่เชื่อครับว่าขาดทุนเพราะเป็นตัวเลขที่ไม่น่าจะขาดทุนมากขนาดนั้นและก็ยังไม่มีข้อมูลหรือว่าการชี้แจงจากรัฐบาลที่ชัดเจนที่สำคัญข้าวที่มีอยู่ในสต็อกก็สามารถขายออกได้เรื่อยๆนะครับขณะที่ 20.82% บอกว่าขาดทุนนะครับเชื่อว่าขาดทุนจริงแต่อาจจะไม่ถึง 260,000 ล้านบาทและ 14.97% บอกว่าไม่รู้นะฮะแล้วก็ไม่แน่ใจ ขณะที่มีการสอบถามต่อไปนะครับเกี่ยวกับว่าควรจะทำโครงการนี้ต่อไปหรือเปล่านะครับ 38.51% นะครับบอกว่าควรที่จะเดินหน้าโครงการนี้ต่อไปแต่อยากให้ปรับลดราคารับจำนำข้าวให้เป็นไปตามกลไกตลาดนะครับรองลงมานะครับ 21.38% บอกว่าอยากให้หยุดโครงการนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าเกิดช่องโหว่เยอะเกิดผลเสียด้านเศรษฐกิจระดับประเทศนะครับแล้วก็เงินส่วนหนึ่งก็มาจากภาษีของประชาชนด้วย ขณะที่ 20.82% บอกว่าควรเปลี่ยนระบบการ รับจำนำข้าวไปเป็นโครงการประกันราคาข้าวนะครับเพราะว่าง่ายกับการตรวจสอบและ 9.61% บอกว่าให้ใช้โครงการนี้เหมือนเดิมแหละฮะดีอยู่แล้ว สุดท้ายนะครับ 1.44% บอกว่า ให้เน้นไปที่การตรวจสอบการทุจริตของโครงการนี้นะครับเพื่อลดช่องว่างที่เอื้อก่อการทุจริตนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ชาวนาซื้อขายกันเองและที่สำคัญก็แนะให้รัฐบาลควรที่จะพิจารณาตัวเองด้วยครับ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันนะครับมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยเผยที่ผ่านมาได้ดูแลเรื่องค่าเงินบาทอยู่ตลอด โดยจะให้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามภูมิภาค ส่วนการที่ค่าเงินบาทอ่อนตัวลงนั้นไม่กังวล เพราะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลก ในช่วงที่เศรษฐกิจสหรัฐฟื้นตัว มีเงินไหลออกไปสหรัฐมากขึ้น ธนาคารโลกหั่น GDP โลกปีนี้เหลือ 2.2% จากเดิม 2.4% ชี้การขยายตัวของเศรษฐกิจโลกมีสมดุลที่ดีขึ้นกว่าช่วงก่อนเกิดวิกฤตปี 2551 ปรับลด GDP จีนอินเดียเหลือ 7.7% และ 5.7% ตามลำดับ แต่การปรับเพิ่ม GDP สหรัฐและญี่ปุ่นเป็น 2% และ 1.4% หลังการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ ส่วนประเทศไทยคง GDP ไว้ที่ 5% ท่าอากาศยานดอนเมืองเตรียมนำระบบอัตโนมัติเข้ามาให้บริการจัดเก็บค่าจอดรถ ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ รวมทั้งเพิ่มรายได้ให้ท่าอากาศยานดอนเมือง เบื้องต้นจะใช้วิธีเช่าระบบเข้ามาให้บริการก่อน คาดว่าจะสามารถจัดเก็บเงินได้ประมาณเดือนสิงหาคมนี้ ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์เผยตลาดช่วง 5 เดือนยังเติบโตสูง ทั้งยอดขายยอดโอน เชื่อหากไม่มีปัจจัยลบแรงในครึ่งปีหลัง ดันธุรกิจอสังหาปีนี้โต 10% แม้แบงก์ชาติคุมสินเชื่อเข้มงวดมากขึ้น ปัจจุบันประสบปัญหาการขาดแคลนแรงงานทำให้จำนวนการเปิดตัวโครงการประเภทคอนโดมิเนียมลดลง TMB เปิดมุมมองใหม่ชี้ AEC ทำให้ไทยน่าลงทุนที่สุด เป็นศูนย์กลางการธุรกิจและการลงทุนของอาเซียน เพิ่มโอกาสการเติบโตธุรกิจโดยไม่จำเป็นต้องไปลงทุนนอกประเทศ พร้อมสนับสนุนและแนะยุทธศาสตร์ให้ผู้ประกอบการไทย เสริมความพร้อมรองรับ AEC
ที่ 4 กลุ่มภาคเอกชนที่ได้คะแนนสูงสุดของแต่ละโมดูลของโครงการบริหารจัดการน้ำ 350,000 ล้านบาท ล่าสุดนะครับได้ผ่านเกณฑ์การต่อรองราคาแล้วครับ การเจรจาต่อรองนะครับที่มีมากว่า 3 วันจนกระทั่งล่าสุดนะครับเมื่อบ่าย 2 โมงที่ผ่านมาก็ผ่านเกณฑ์การต่อรองแล้วนะครับประธานคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกโครงการเพื่อการออกแบบและก่อสร้างระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนและระบบการแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทยธงทองจันทรางศุนะครับได้เปิดแถลงข่าวทันทีนะครับโดยบอกว่า คณะกรรมการได้เจรจากับคนที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งแล้วผลเป็นที่น่าพอใจนะครับโดยจะไม่มีการเรียกผู้ที่ได้คะแนนอันดับ2เข้ามานะครับพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้นะครับแม้ว่ามีการเจรจากันเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขนะครับว่า จำนวนที่มีการเจรจาลดลงได้นะครับลดต่ำกว่าที่มีการเสนอมาจำนวนเท่าไหร่นะครับเนื่องจากการทำงานของคณะกรรมการชุดนี้ยังไม่ใช่ข้อสรุปสุดท้ายนะครับและก็ยังไม่มีอำนาจในการอนุมัติหรือว่าเห็นชอบ ข้อสรุปนี้นะครับจะถูกส่งไปถึงคณะกรรมการกบอ.ที่มีการนัดหมายประชุมในวันพรุ่งนี้นะครับก่อนที่จะนำรายละเอียดทั้งหมดเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในวันอังคารที่ 18 มิถุนายนครับ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะผงกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉัตรสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ